กลับบ้านไม่ถูกค่ะ นะคะ
น้องเอิงเอยอย่าร้องค่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เออ ดูดูคะ
อึ๊บอึ๊บเขาหยุดเขาหยุดเขาหยุดอึ๊บอึ๊บนี่ไงเห็นไหม
มันทำยังไงเออเออเออ เออ
บอมก็บอมเถอะเจออึ๊บฉันเข้าไปเห็นไหม
เออเงียบเลยเนาะ
เออ
สี่คนอึ๊บกันเถอะอึ๊บบนเวทีอึ๊บเออ
แม่ชื่อนะจ๊ะบอม
คุณแม่บอม
แบม ชื่อ เอิงเอยค่ะพี่รู้ค่ะหนูชื่อเอิงเอย
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่น้องเอิงเอยค่ะ ลูกร้องเห็นแล้วนะคะแม่
คุณแม่ค่ะหยุดปาลูกโป่งก่อนนะคะมาหาลูกก่อนค่ะ มัวแต่เข้าสู่เกณฑ์มาทิ้งลูกเลยนะคะ
เขาหลงเอาเจอแล้ว
คุณแม่มาแล้ว
คุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่อยู่ไหน คุณแม่มาแล้ว
คุณแม่มาแล้ว
ทุกท่านครับไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะทิ้งลูก ได้ลงคอ
คุณแม่มาแล้วนะคะพร้อม
เลือดเนื้อของเธอเอง
ครับมาแล้ว
คุณแม่มาพร้อมกับจานหมูสะเต๊ะนะคะ แล้วบอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้ทิ้งเข้าคิวต่อหมูสะเต๊ะอยู่
หันไปอีกทีไม่เจอละ
เออ
เธอฉันชอบคุณชายทั้งสองจังเลยทำไม
ทำไม
รักเด็ก
เออ
ไปดูแลพนอพนอ
เราร้องไห้บ้างไหมล่ะ เห็นไหม
คนหนูร้องไห้เรื่องเดียวแล้วค่ะ